ดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดไทยสามัคคีนะคะ
วัดไทยสามัคคีตั้งอยู่ในบ้านแม่กึ๊ดหลวง หมู่ที่ 1 ตำบลแม่กาษา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เมื่อก่อนนั้นจะใช้ชื่อว่าวัดเหนือหรือวัดใหม่ สร้างเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2482 ถือได้ว่าเป็นวัดที่งดงามมาก โดยมีประติมากรรม สถาปกรรมมากมาย นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะนิยมมากราบไหว้ทำบุญกัน โดยเฉพาะการมาไหว้ขอพรกับหลวงพ่อทันใจรัตนมุงเมืองนั่นเองค่ะ เมื่อเข้ามาภายในวัดไทยสามัคคีนะคะ ก็จะเห็นถึงความสวยงามที่ผสมผสานศิลปะไทยล้านนากับพม่าได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่น ๆ ให้ได้สักการะอย่างเช่น
ปู่เจ้าสมิงไพรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ความเคารพ เชื่อกันว่ามีอำนาจคุ้มครอง ชาวบ้านมักไปกราบไหว้ขอพร เพื่อเสริมมงคล มีพระพิฆเนศองค์ใหญ่เป็นจุดเด่นสำคัญที่นักท่องเที่ยวและผู้ศรัทธาเดินทางมาเยี่ยมชมกราบไหว้ สูง 11 เมตร สร้างในปางพระพรอันเป็นลักษณะของความเมตตาและขจัดอุปสรรค พิพิธภัณฑ์โฮงหลวง มีของใช้เก่าแก่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีดพิณ จักรยาน คอมพิวเตอร์ เครื่องบดยา ของการละเล่นต่างๆ ให้น่าเยี่ยมชม และยังมีซากดึกดำบรรพ์ฟอสซิลงาช้างเก่าแก่ให้ชมอีกด้วยค่ะ
ถัดมานะคะก็จะพบกับปู่ยมราชที่ชาวบ้านสักการะบูชา เพื่อขอความคุ้มครองและช่วยให้ชีวิตสงบสุขค่ะ ถัดมาข้างๆนะคะ จะเป็นประติมากรรมแกะสลักไม้สวยงาม ที่สะท้อนถึงศิลปะและวัฒนธรรมไทยที่งดงาม โดยเฉพาะงานฝีมือที่เกี่ยวกับพุทธ ศิลป์ และความเชื่อทางศาสนาค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเทพสมปรารถนา เป็นเทพที่ผู้คนบูชา เพื่อขอพรให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา เช่น การงาน การเงิน และความสุขในชีวิตค่ะ
เราจะมาไหว้พระสักการะบูชากันนะคะ
ต่อมาเราจะมาไหว้พระสักการะบูชากันนะคะ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีเมืองชอด สร้างขึ้นในปีพ.ศ.
2555 เพื่อฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้า มีแรงบันดาลใจจากศิลปะแบบผสมผสานของไทย เมียนมา และอินเดีย โดยโครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก สูง 36 เมตร กว้าง 32.6 เมตร มีทั้งหมด 8 ชั้นค่ะ ชั้นที่ 1 เมืองบาดาลนาคพิภพ มีพระพุทธเมตตา และพระแก้วมรกตพญานาคประจำวันเกิดคือ พระแก้วมรกตที่มีพญานาคหลายตัวอยู่บนหัว ซึ่งเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในการเสริมโชคลาภ คุ้มครอง และช่วยเสริมดวงชะตาของผู้บูชา ตามวันเกิดและความเชื่อเรื่องพญานาค ที่ช่วยปกป้องและนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ค่ะ ชั้นที่ 2 นะคะ จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อัฐิครูบาอาจารย์ และพื้นปูด้วยหยก และชั้น 3 ถึงชั้น 7 พระบรมธาตุเจดีย์ศรีเมืองชอดไม่ได้เปิดให้เข้าไปชมนะคะ พวกเราจึงขึ้นไปดูได้ถึงชั้น 2 ค่ะ และยังมีจุดให้อาหารปลาด้วยนะคะ ปลาดุกตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ต่อมานะคะ เจ้าแม่กวนอิมไม้แกะสลัก ที่แกะสลักอย่างสวยงามวิจิตรเลยค่ะ
เราจะมาไหว้หลวงพ่อทันใจหรือพระเจ้าทันใจ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าพระเจ้าทันใจ เป็นนั้นเพราะวิธีการสร้างไม่เหมือนพระพุทธรูปทั่วไป กล่าวคือการทำพิธีปั้นองค์พระมีกำหนดการที่สลับซับซ้อนมากมาย ตามพิธีการแบบล้านนาไทยที่อริยสงฆ์ได้ผูกไว้ เช่น กำหนดเวลาในการปั้นต้องเสร็จภายในวันเดียวก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ตลอดพิธีปั้นต้องทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตลอดจนเสร็จ เสร็จแล้วต้องทำพิธีเบิกเนตรตลอดทั้งคืน ตามพิธีล้านนา วัสดุในการสร้างต้องสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมมวลสารต่างๆ อันเป็นมงคล ที่แปลกคือพระเจ้าทันใจมีหัวใจ และอวัยวะภายในที่ทำด้วยเงินแท้อยู่ข้างใน พร้อมกระดูกที่ทำมาจากไม้มงคลของล้านนา และมีอุปเทศอีกมากมายในการสร้าง ไม่สามารถนำมากล่าวในที่นี้ได้ทั้งหมดค่ะ และมีอาหารฟรีให้ทานด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
นี่เราก็จะแวะมาทานอาหารที่โรงทานกันก่อนนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ เย็นสบาย
อันสุดท้ายของคลิปเราวันนี้นะครับ คือ พระพุทธรูปปางประสูติแสดงถึงเหตุการณ์เมื่อพระพุทธเจ้าเกิดจากพระนางสิริมหามายา ณ โคนต้นสาละในลุมพินีวัน ก่อนพุทธศักราช 80 ปี พระพุทธรูปปางนี้แสดงถึงพระโพธิสัตว์ที่ประสูติในอิริยาบถยืน และทรงกล่าวว่า เราเป็นยอดของโลกนี้ โดยมีดอกบัวรองรับพระบาทเจ็ดก้าว ปางนี้เชื่อว่าจะนำความเจริญรุ่งเรืองแก่ผู้บูชา พระพุทธรูปปางประสูติที่วัดไทยสามัคคี สร้างจากก่ออิฐถือปูน ความสูง 9 เมตร มีแบบจากลุมพินีวันในเนปาลหรืออินเดีย ถือเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เจริญรุ่งเรือง